เมตรละห้าสิบค่ะพี่ทุกสีเลยจ้ะ แดงมีสองเนื้อนะพี่เอามีตัวนี้ มีหน้ากว้างเมตรครึ่งเหมือนกันอันนี้จะคนละเนื้อ อันนี้จะของอันนี้เจ็ดสิบค่ะอันนี้จะของวีนัสเอ้ยอันนี้จะของวีนัสอันนี้จะเนื้อเนื้อเนื้อคล้ายๆเนื้อไอเนื้อทรายอ่ะพี่ แล้วได้สองหน้า
จะไว้ทำผ้าคลุม
นี่ไงถ้าคุณยังไม่ได้เลย
ผ้าคลุมตัวนะ
จ้ะ
เราจะต้องใช้เท่าไหร่
คุมลงมาถึงไหนพี่
ตั้งแต่คอลงมาถึงขา
แม่ แม่ขายเสื้อคลุมตั้งแต่คอลงมาถึงขาคลุมเลย เสื้อคลุม สูงร้อยเจ็ดสิบ สองเมตรพอไหม สองเมตร อันนี้จะคุมดีหน่อยมันจะไม่ร้อนไง เอาผ้าหน้าหกสิบ ค่ะ ค่ะ แดงเหมือนกัน เป็นตัว แป้งไอ้สองเมตรหน้ากว้าง ตัดแล้วสวยทำนี้สวย เขียว ไปไม่มีผ้าตั้งแต่ป่านมาทำ
ผ้าชิ้นนี้สวยแต่มันไม่มีมันไม่มีเชิงเหรอ
ไม่ตัวนี้จะไม่มีเชิงเขาไม่เล่นเชิงจะไม่มีเชิงเขาจะเอานี้มาแต่งเอาลูกค้ามาแต่งเขาจะตัดตรงนี้เอาพี่
อ๋อ
ไม่ได้มีเชิงไม่เชิงใส่เชิงไม่สวยมาอย่างนี้แล้วปลายมันจะมาอย่างนี้
เออ
ทำชิ้นละเมตรครึ่งก็ได้
อืม
เมื่อก่อนจะมีภาพเขาจะไม่เขาทำ
เออแถวนี้แถวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเชิงใช่ไหม
ไม่มีทะเลาะเอาแต่ตอนนี้มีเชิง
ไหนเชิงไหนอ๋อยังไม่ได้เลาะเชิงว่างั้นเถอะ
ไม่ได้เลาะนี่ไงเขาต้องเลาะไปเลาะเอง
อ๋อ
ถ้าเป็นม้วนหน้าหกสิบมาม้วนมา ต้องรื้อออก มันเป็นครีมสวยไงไม่ใช่ครีมแบบขุ่น
ใช่สวยอยู่อันนี้สวย